เดี๋ยวจะไปคุยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากจากทางกรรมการและเลขาธิการภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาติหรือภตชนะครับคุณมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับ คุณมงคลกิตติ์ครับ เท่าที่ตรวจสอบดูสนามฟุตซอลเนี่ย
ครับครับ
จริงๆสอบว่าทุจริตจริงๆใช่ไหมครับ
ทุจริตพันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ
ครับ
้
ทางภตชเองเอาเอาศักดิ์ศรีแล้วก็เอาความที่เป็นประชาชนชาวไทยที่รักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเนี่ยเป็นประกันว่ามีการทุจริตเป็นระบบเขาเรียกว่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบายตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติครับ
อธิบายชาวบ้านทราบเป็นแบบง่ายๆได้ไหมครับว่าทุจริตเชิงนโยบายที่ว่านี่คือใครโกงกับใครกินกับใครครับ
เอาเริ่มต้นก่อนนะครับคือต้องเข้าใจว่าสนามฟุตซอลเนี่ยไม่ได้เป็นความต้องการของคนในพื้นที่หรือเป็นความต้องการของโรงเรียนนะฮะ
ครับ อืม ครับ
คือส่วนราชการเองร่วมมือกับ นักการเมือง
อืม
ในสมัยนั้นนะครับปีห้าห้าห้าหก
ครับ
นักการเมืองนี่ที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจำกัดไว้เฉพาะที่ฝ่ายรัฐบาลเท่านั้น
ครับ
แต่หมายความว่าฝ่ายค้านด้วยนะครับ
โอ้
ฝ่ายค้านที่นำโดย พรรคร่วมรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณ ที่ลงเป็นสนามละสองล้านบ้างสองล้านห้าบ้างห้าล้านบ้าง
ครับ ครับ
นะครับก็รวมเป็นเงินก็น่าจะหลายพันล้านเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกนะครับซึ่งยังไม่รวมงบประมาณที่จัดสรรไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ
ครับ
ซึ่งรวมๆแล้วน่าจะหลายล้านแล้วก็ถ้างบประมาณจัดสรรไปมากขนาดนี้ผมว่าประเทศไทยคงไปบอลโลกนานแล้วครับ
อืม
ประเทศไทยคงไปบอลโลกนานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง จากการตรวจสอบการต้นทุนของ การก่อสร้างสนามฟุตซอลนะฮะ
ครับ
ทั้งราคาวัสดุราคาการก่อสร้าง การเทพื้นคอนกรีตเนี่ย จุดหลักๆสำคัญก็คือจุด สนามฟุตซอลเนี่ยที่เท่าที่ตรวจสอบมาหลายจังหวัดด้วยกันมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือสนามที่ทำมาจาก โพลี พอโพลีนโคโพลิเมอร์เนี่ยก็คือ วัสดุที่ใช้ในการปูพื้นสนามฟุตซอลที่ทำมาจากเอาง่ายๆคือพลาสติก
ครับ
ที่ทำตะกร้า เอาง่ายๆคือเป็นแบบด้านที่ใช้ใน น่าจะเป็นตลาดไทยนะฮะ
ครับ
ผมจะใช้เรียกว่าสนามฟุตซอลตลาดไทยแล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า เป็นยางที่ทำมาจาก น่าจะเป็นยางยางทำยางทำรองเท้าแตะอาจจะมีคุณภาพดีกว่าหน่อยนะฮะแต่ใช้ได้ไม่เกินสามเดือนก็จะเกิดการโก่งโค้งงอ
ครับ
เพราะว่ามันมีการยืดหดตามอุณหภูมิของประเทศไทยนะครับ
โอ้
แล้วก็ วัสดุทั้งสองอย่างเนี่ยต้นทุน ต้นทุนที่ผมสอบถาม ไปยังบริษัทผู้ผลิตนะฮะ ต่อตารางเมตรนะฮะต่อตารางเมตรถ้าซื้อในปริมาณไม่เยอะมากนะฮะตารางเมตรละถ้าเป็นแบบ ยางเท้านะครับไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ
รวมกำไรแล้ว
โอ้
ในหนึ่งสนามก็ประมาณสักเก้าร้อยถึงพันตารางเมตร ก็คูณเข้าไปฮะก็ประมาณสัก
ครับ
สักสองแสนห้าเทพื้นเทปูนก็ไม่เกิน
ครับ
สองแสนห้ารวมแวตรวมกำไร สนามหนึ่งไม่น่าจะเกินห้าแสนบาทครับ นี่กรณีที่เป็นประเภทสนามสองล้านห้านั่น
อืม
ครับ
หมายความว่ามีการตั้งราคากลางศูนย์สูงเกินกว่าความเป็นจริงอยู่ประมาณห้าเท่า
โอ้โห
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
สนามประเภทที่สองเขาเรียกว่าสนามห้าล้านสนามห้าล้านเนี่ยมันจะเป็นสนามที่มี การมุงหลังคาด้วย
ครับ
ด้านล่างก็จะเป็นสนามฟุตซอลปกตินะครับ เพราะฉะนั้นจะมีการทุจริตไปในแนวเดียวกันส่วนสนาม street soccer มูลค่าสนามละสองล้านเนี่ยต้นทุนการผลิตรวมกำไรแล้วไม่น่าจะเกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับต่อสนาม
ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทรวมกำไรประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น จากการตรวจสอบในพื้นที่ทั้งโรงเรียนต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นการเขียนขอโรงเรียนเนี่ยเขียนของบประมาณ ซ่อมแซมอาคารเรียน
อืม
สำหรับนักเรียน
ครับ
นะครับแล้วก็ขอเกี่ยวกับเรื่องครูขาดครูคณิตศาสตร์ครูฟิสิกส์ครูเคมีครูชีวะนะฮะแต่โรงเรียนเนี่ยอยากได้ครูมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือซ่อมแซมอาคารเรียน
ครับ
ส่วนฟุตซอลเนี่ยโรงเรียนไม่ได้อยากได้ถ้าเป็นอย่างอื่นได้จะดีกว่าครับแต่เนื่องจากว่ามันมีการโยนงบประมาณมาลงในพื้นที่โดยที่สเปคเนี่ยมาจากส่วนกลางเพราะว่าสปทเองเป็นคนนำสเปคดังกล่าวแจกจ่ายไปยังเขตพื้นที่ให้ดำเนินการตามสเปค
อืม
ส่วนสเปคสปทนั้นเอามาจากกรมพละศึกษาของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
ส่วนกลางคือกระ
ซึ่งมีการกำหนดครับซึ่งมีการกำหนดราคากลาง
ส่วนกลางคือกระทรวงศึกษาหรือใครครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับในสมัยนั้น
อ๋อสพท
อืม
ครับ
ครับ ส่วนงบประมาณมีสองส่วนด้วยกันคือ งบงบแปรยติส่วนหนึ่ง งบโดยปกติการ การจัดสรรงบประมาณเนี่ยหรือการตั้งงบประมาณไว้ที่พระราชตามพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินเนี่ย เราถ้าเป็นงบที่ฝากเอาไว้ตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆฝากเอาไว้สปทฝากเอาไว้อาชีวะเนี่ยอย่างเป็นนี้เป็นต้น
ครับ
ก็อาจจะฝากไว้กลมๆอาจจะเป็นอยู่ในรูปของงบ ประมาณก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็เหตุอุทกภัยเนี่ยอาจจะตั้งกลมๆไว้ประมาณพันล้านซึ่งผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินอย่างเช่นปีห้าห้าห้าหกเป็นต้น
ครับ
แต่ในโครงการข้างในไม่มีโครงการประกบ อพอตอนสุดท้ายมันซ่อมแซมอาคารเรียน เราโยนสนามฟุตซอลเข้าไปมันไม่ใช่ซ่อมแซมมันคือการสร้างสนามฟุตซอลก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณไปที่สำนักงบประมาณ
อืม เข้าใจครับ ครับ ครับ
เปลี่ยนแปลงงบประมาณซึ่งกลไกดังกล่าวเนี่ย เป็นกลไกทางราชการซึ่ง นักการเมืองหรือหัวโจกใหญ่เนี่ยได้แค่สั่งการแต่เป็นการสั่งการไม่มีลายลักษณ์อักษรส่วนใหญ่สิ่งที่สำคัญก็คือเกิดมาจากข้าราชการประจำส่วนกลางซึ่งซึ่งทำตามนักการเมือง
อืม
ทำตามนักการเมือง ในสมัยนั้นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะฮะเป็นการปองดองทางงบประมาณ
อ๋อ
อย่างหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> ปองดอง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการทุจริตอย่างมโหฬารขึ้นชื่อได้ว่าก็เป็น
ครับ นี่ อืม
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น
ครับ
เมื่อวานก็ได้
ครับ
ครับ
ลงตรวจที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ไปโรงเรียนต่างๆก็เห็นว่าสนามดังกล่าวเนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าสนามต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำมาจากพลาสติกทำตะกร้าหรือยางเนี่ย
โอ้
ก็เกิดการเขาเรียกว่าชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้เนื่องจากว่าใช้วัสดุที่ไม่ได้คุณภาพ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามีการทอนกันเยอะ ในระบบน่าจะทอนกันประมาณสัก
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ครับ
ถ้าเป็นสนามประเภทมาจากทำตะกร้านะครับ
ครับ
อ่าส่วนสนามไอ้ยางรองเท้าเนี่ยใช้ได้สามเดือนเพราะว่าอุณหภูมิประเทศไทยมันสูง
ครับขอโทษครับเดี๋ยว
เพราะมันต้องทำเนี่ยมันต้องใช้ในที่ร่มครับ
สนามห้าล้านนี่ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ
ต้นทุนตอนนี้คือเมื่อเช้าเนี่ยได้ไปตรวจสอบเมื่อกี้เมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วได้ไปตรวจสอบที่โรงเรียนเบญจมมหาราช
อืม
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาเขตยี่สิบเก้านะฮะ
ครับ
ครับ
สังกัดของสพฐเหมือนกันนะฮะ เป็นงบห้าล้านฮะแต่งบห้าล้านเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมเนี่ยฮะมันจะต้องมีโดมด้วยแต่ปรากฏว่าในสถานที่จริงเนี่ยปรากฏว่ามีการแปลงงบประมาณเป็นสองสนามแล้วยดลด ลดย่อ
สเปค
ย่อขนาดสนามจากยี่สิบสอง
อืม
เมตรคูณ สี่สิบสอง เมตรเนี่ยเป็น สิบหก เมตรคูณ ยี่สิบแปด เมตรครับ
อืม
เพื่อลดพื้นที่ในการในการก่อสร้าง
ครับ
และสิ่งสำคัญก็คือพื้นเนี่ยไม่ใช่เป็นพื้น พื้นใหม่แต่เป็นพื้นของสนามบาสเก่า
อ๋อ
เป็นพื้นของสนามบาสเก่า
ครับ
แล้วก็การก่อสร้างนั้นเนี่ยเป็นสนามประเภท
ครับ
พลาสติกทำตะกร้า ลดย่อขนาดนะฮะลดย่อขนาดแล้วเอาพลาสติกทำตะกร้าเนี่ยมาปูพื้นเอามาวางแปะไว้เฉยๆครับ
ครับ
ห่วย
ไม่มีการก่อสร้างครับ
ครับ
โอ้
จากการสำรวจต้นทุนที่ร้านค้านะครับในกรุงเทพมหานคร สนามดังกล่าวนั้นน่าจะไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทสองสนามรวมกันฮะ
อืม ครับ
โอ้ครับ
เอ่อ การลงพื้นที่ของภตชเนี่ยนะครับ ทาง <coughs> มันมันเกิดขึ้นเพราะว่าชาวบ้านแจ้งไปหรือว่าทางภตชได้รับมีกลิ่นอะไร
เอ่อมีมีทาง ครูในโรงเรียนต่างๆเนี่ยแจ้งเข้ามา
ครับ
นะฮะ
แล้วในทั่วประเทศเราจะต้องเดินทางไปเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
ทั่วประเทศ
อ่าทั่วประเทศ ทั่วประเทศนี้จะมี สักกี่แห่งครับ
ก็คือตอนนี้คือมันมีการปิดบัง ข้อมูลข้อเท็จจริงพอสมควรความจริงแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆน่าจะอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าใครเกี่ยวข้องบ้างในการอนุมัติงบประมาณดังกล่าวมีการชงเรื่องจากส่วนงานไหนถ้าจะไม่พลาดก็น่าจะเป็นสำนักนโยบายและแผนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
ผ่านไปยังรองเลขาที่กำกับในสมัยปีห้าห้าห้าหก
ครับ
แล้วก็ไปยังเลขาสพฐในสมัยนั้น
ครับ
เพื่อเป็นการจัดสรรงบประมาณลงมาโดยที่ ความต้องการของเขตพื้นที่ไม่ใช่ต้องการในเรื่อง
อืม
ครับ
ดังกล่าวนะฮะ
ครับ
ก็เกิด
เวลา
โทษโทษนะครับ
จากการ ว่าครับ
ครับ
ในส่วนของอุบลนี่คือมีโรงเรียนที่เกี่ยวข้องนี้ทั้งหมดประมาณกี่โรงเรียนครับที่มีปัญหาอย่างนี้ครับ
เอ่อถ้าเป็นโรงเรียนทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ในเฉพาะที่อุบลราชธานีนะครับ
เก้า สามถ้าเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานะฮะ เขตหนึ่งถึงเขตห้าเนี่ยมีประมาณยี่สิบสามโรงครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามโรงกระจายอยู่ที่อำเภอไหนบ้างครับผม
เอ่อกระจายอยู่ที่อำเภอเมืองเอ่ออำเภอ อำเภอที่อยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งนะฮะแล้วก็ เขตสามแล้วก็เขตสี่บางส่วน
อืม
ส่วน ส่วนสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาเขตยี่สิบเก้าเนี่ยมันจะควบครอบคลุมจังสองจังหวัดด้วยกันคือจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
ฮะ
ซึ่งข้อมูลหลักฐานเรากำลังตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
อืม
งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตของโรงเรียนมัธยมเนี่ยโรงเรียนไหนบ้างแต่เราไปตรวจ
ครับ
ครับ
สอบโรงเรียนแรกก็คือเบญจมมหาราชในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ครับ
ก็มีการทุจริตไม่ใช่ทุจริตแค่ระดับนโยบายอย่างเดียวระดับปฏิบัติก็ร่วมผสมลงในการทุจริตด้วยครับ
อื ม ครับ
ครับเวลาจำกัดครับท่านครับแล้วยังไงต่อครับจากนี้ไปครับ
ช่วง
จะหลุดจะหลุดไหมครับจะหลุดไหมครับ
ตอนนี้เราได้รับเรื่อง เรา ผมมองมองเรื่องนี้ว่าไม่สมควรที่จะดำเนินการกับปลาซิวปลาสร้อยก็คือในระดับปฏิบัติก็คือครูน้อยๆเนี่ยที่เป็นกรรมการประกวดราคากรรมการสอบราคากรรมการตรวจรับเนี่ย
อืม
เป็นเป็นคณะกรรมการที่อยู่ในขั้นปฏิบัตินะฮะเปรียบเสมือนแท่งไอติมนะฮะคือมันกินกันจนมาหมดแล้วฮะเหลือคนที่ถือแท่งไอติมก็คือโรงเรียน
ครับ
เอ่อโทษนะท่านครับผม
แล้วก็หลักฐานเนี่ยมันอยู่ที่โรงเรียนมันก็จะกลายว่ากลัวเป็นการโยนความผิดให้กับโรงเรียนแล้วก็ครูน้อยครับ
ครับคนที่ได้เอ่อคนที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้มีมีมีใครบ้างครับผม
การทุจริต ทั้งหมดมันน่าจะมาเกิดมาจากระดับบนครับ ครับ
คนที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้มีใครบ้างครับผม
เอ่อน่าจะมี มีสามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
สามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ อ่ามี อ่าพรรครัฐบาลนะครับในสมัยนั้นก็น่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย
ครับ
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ที่ร่วมผสมโรงด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
อ่ามีเกี่ยวข้องพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้ จัดสรรงบประมาณติเข้าไปนะฮะ
ครับ
แต่ยติเข้าไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของข้าราชการระดับสูงในสมัยนั้น
อืม
อืม
ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ระดับนโยบายและแผนขึ้นไปนะครับ
ครับ ยังเหลือของภารกิจ
ระดับนโยบายและแผน
ภตชที่จะต้องไปตรวจสอบอีกกี่แห่งด้วยกันกี่จังหวัดด้วยกันครับ
อะไรนะครับ
อ่ายังเหลืออีกกี่จังหวัดที่ภตชจะต้องเข้าไปตรวจสอบอีกบ้างครับ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็พยายามรวบรวมจังหวัดใหญ่ๆก่อนจังหวัดที่มีการทุจริตค่อนข้างชัดเจนซึ่ง
ครับ
สัปดาห์หน้าก็จะลงพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมาทั้งหมด
อืม
เจ็ดเขตที่การศึกษาด้วยการรวมทั้งเขตมัธยมศึกษาด้วยนะฮะ
ครับ
น่าจะประมาณวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยฮะน่าจะลงพื้นที่แล้วฮะ
อืม
ลงพื้นที่เพราะว่าได้รับการร้องเรียน จาก
ครับ
คนในพื้นที่ว่าไม่ได้รับการใช้ประโยชน์แล้วก็ครูในโรงเรียนว่าครูโรงเรียนจะกลายเป็นเหยื่อของการทุจริตในครั้งนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
ท่านครับ
เราก็เป็นห่วงครับ
ตอนจบนักการเมืองกับข้าราชการระดับสูงจะรอดไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็นช่วงภาวะปกติที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งผมคิดว่ารอดครับแต่ถ้าเป็นรัฐบาลคณะปฏิวัติ ที่นำโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบอีกทั้งยังมีรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบคือท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสอีกทั้งพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการผมเชื่อมั่นทั้งสามคนนี้ว่าทั้งสามคนนี้จะสามารถที่จะดำเนินการกับทั้งข้าราชการระดับสูง
อืม
นักการเมืองแล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยอย่างอย่างเห็นมรรคเห็นผลเพราะผมคิดว่า
โอ้ครับครับ
เอ่อเป็นสิ่งที่สำคัญถ้า รัฐบาลที่นำโดยคณะรักษาความสงบชุดนี้ดังกล่าวไม่ดำเนินการเรื่องการทุจริตฟุตซอลให้เป็นมรรคเป็นผลก็จะเกิดความเสื่อมศรัทธากับประชาชนที่สนับสนุนการดำเนินงานของคสช.อย่างเต็ม เต็มใจอย่างเต็มที่ผมคิดว่าคณะรักษาความสงบชุดปัจจุบันคงไม่ทำให้ประชาชน
ครับ
ทั้ง ครูบาอาจารย์เด็กนักเรียนผู้ปกครองคนทั้งประเทศต้องผิดหวังผมคิดว่าภายในไม่เกินสิบวันก็คงต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในการผ่าตัดกระทรวงศึกษาธิการผ่าตัดระบบการทุจริตคอร์รัปชันให้พ้นจากประเทศไทยไปโดยเร็ว
ครับ
โอ้
ผมก็ยังเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะ จากที่ฟังมาจากที่สัมผัสมาท่านเป็นคนที่รักชาติบ้านเมืองมากกว่าตัวเองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านมงคลกิตติ์ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
นะฮะ กรรมการและเลขาธิการภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาติหรือภตชนะครับคุณมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์นะครับ